สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา การใช้ชีวิตหลังเกษียณของป้าอ้อยและสามีฝรั่ง ในรัฐเวอร์จิเนียค่ะ วันนี้เรามีโอกาสดีๆอีกแล้ว อากาศแสนอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิ เรามี plan เดินทางไปยังบ้านเพื่อนของคุณลุง ในต่างรัฐที่รัฐเทนเนสซีเมืองมอริสทาวน์ เราใช้เวลาในการขับรถออกจากบ้านเราที่บริสโตลจนถึงปลายทางก็คือบ้านเพื่อนคุณลุง เป็นเวลาประมาณสองชั่วโมง ซึ่งจริงๆแล้วเรามีแวะเติมน้ำมัน แวะยืดแข้งยืดขาด้วย ขับรถจริงๆทำไมแวะเลยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละอ๋อหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นแหละ ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าสองข้างทางของถนนที่เราเดินทาง อันนี้เป็นถนนระหว่างเมืองสาย ไอ แปดสิบเอ็ด เป็นถนนที่สวยงาม ถนนไฮเวย์ที่นี่ทางการจะดูแลรักษาอย่างดี และช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลิก็จะเห็นแต่สีเขียวสวยงามระหว่างทาง นี่แหละความสุขของเราสองคน สองผู้สูงวัยอายุเลยเกษียณแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือความสุขที่เราอยากได้อยากเป็นในช่วงเวลาเหล่านี้ เรามักจะออกเดินทางไปตามป่าเขา เราชอบใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ชอบไป Camping อาจจะเป็นการไป camping ในป่า และวันนี้เราก็จะได้ไปตั้งแคมป์ บ้านเพื่อนของคุณลุงอยู่บนภูเขา ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมาก เราเคยไป camping ที่บ้านเขามาหนึ่งครั้งแล้วแหละ จริงๆแล้วเราไม่ได้แคมป์ที่บ้านเขา แต่เขามีพื้นที่ที่เป็นป่าและติดริมน้ำ เนื้อที่กว้างใหญ่หลายร้อยเอเคอร์ และในบริเวณที่เราเข้าไปพัก ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาไปทำการตัดหญ้า ซึ่งเป็นพื้นปะพื้นที่บางส่วนที่บุกเบิกไว้ ตัดต้นไม้ใหญ่ในป่าออก และก็ตัดหญ้าให้เขียวชอุ่ม ทำให้เป็นสถานที่ที่เรากางเต็นท์และก็ไปแคมป์ในรถแวน camper ของเรายังมีความสุขทีเดียวค่ะ ในรถแวน camper ของเราเราเตรียมทุกอย่างไปพร้อมเรากะว่าเราจะไปนอนสักสามคืน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีก็คือมีน้ำสะอาดไว้ใช้และดื่ม มีไฟ อาจจะเป็นจากเตาแก๊สและไฟตามกลางคืน ซึ่งเราเองเราเคย camping หลายครั้ง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นในกรณีที่เราไปยังสถานที่ไม่มีให้บริการน้ำและไฟ และตรงนี้ก็ห่างจากบ้านซึ่งอยู่บนเขาซึ่งจะต้องลงมาข้างล่าง ดังนั้นจึงไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำประปาใช้ เราเตรียมของเราไปเรียบร้อยค่ะ การเดินทางของเราก็จะมีความสุขอย่างที่เห็น พื้นที่สีเขียวๆให้เราได้มองเห็นสุดหูสุดตา บ้านเรือนชาวชนบทที่นี่ ยิ่งดูก็ยิ่งมีความสุข เราเริ่มเริ่มเริ่มเข้าเดินทางในถนนสายเล็กๆ ซึ่งจะต้องเดินทางไปอีกสักพักถึงจะถึง เมื่อเป็นถนนสองเลน หมดจากถนนสองเลนเราก็จะเจอถนนเลนเดียวและเล็กลงเล็กลง ก่อนที่จะถึงทางเข้าไปยังสถานที่ที่เรียกว่า เอ่อ พื้นที่ส่วนบุคคล ตอนที่เราผ่านมาเราก็เจอหมาตัวหนึ่งออกมาเดินที่ถนนอีกแล้ว มันเป็นภาพที่มีความรู้สึกว่าเหมือนสุนัขถูกทิ้ง แต่เมื่อถามภรรยาของเพื่อนคุณลุงเขาบอกว่าบ้านตรงเนี้ยเขามีหมาหลายตัว เขาชอบปล่อยหมาออกมาเดินตามถนน ที่นี่เราจะไม่เห็นหมาตามข้างถนนนี่ตัวนี้แหละ เราจะไม่เห็นพวกหมาจรจัดแทบจะไม่เห็นเลย เพราะถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็จะรู้สึกน่าสงสาร อาจจะถูกคนขับรถมาแล้วปล่อยทิ้งไว้ นี่ใกล้จะถึงแล้ว เป็นถนนเลนเดียวแล้ว ขับรถสวนกันก็อาจจะต้องจอดและหยุดเพื่อให้อีกคันหนึ่งขับรถผ่านไป วันนี้ไม่เจอกวางเลย แต่จะบอกว่าแถวเนี้ยนะ กวางเยอะมาก เราอาจจะมาเช้าเกินไปหรือเปล่า หรือในช่วงนี้กวางมีของกินเยอะนี่ ประตูก็เปิดได้โดยอัตโนมัติ เพื่อนของคุณลุงบอกรหัสไว้ และก็หลังจากประตูบานนี้ก็คือพื้นที่ส่วนบุคคลที่เราจะเดินทางเข้าไป นี่ไง เหมือนสนามฟุตบอลไหม ปกติตรงนี้มันก็คือป่านั่นแหละ แล้วเขาก็มาถางเอาไว้ เขามีพื้นที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็จะทำบางส่วนให้มันน่าอยู่แบบนี้ เมื่อมาถึงเราก็จัดการกางเต็นท์ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่ต่อกับรถที่เราสามารถจะขึ้นไปบนรถลงมาในเต็นท์นั่งทานกาแฟ หรือปรุงอาหารกิน และเมื่อมีแดดมีฝน เราก็จะอยู่กันอย่างอบอุ่นและปลอดภัยตรงนี้ เนี่ยแหละค่ะ เวลาไปพักแบบเนี้ย เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินพักในโรงแรม และจะบอกว่าเตียงนอนนะนะ มันสบายสบายและนอนอย่างมีความสุขมากเลย สิ่งที่เราทำอยู่แบบเนี้ย เรามีความสุขค่ะ มีความสุขที่ได้กางเต็นท์ไปเที่ยว ไปนอน จัดของ เก็บของ ปรุงอาหารง่ายๆ มี snack มีผลไม้เอาไปกินกันด้วย และในรถของเราก็มีตู้เย็นที่เราสามารถจะเก็บอาหารค้างคืนไว้ได้อีกด้วย คุณลุงบอกว่าเรากางกันตรงนี้แหละ มันมี shelter ที่เราก็จะใช้เป็นสถานที่ที่เราเข้าไปนั่งพักผ่อนได้ด้วย และเพื่อนของคุณลุงทำอันนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาชอบยิงธนูมากเลยค่ะ ยิงธนูหุ่นยาง เขามีหุ่นยางหลายสิบตัวมาก ซึ่งเขาก็จะมาวางไว้ตรงป่าแถวๆนี้ แล้วก็ใช้พื้นที่แบบเนี้ยในการฝึกฝนยิงธนูในกรณีที่มีเพื่อน อย่างเช่นเขาเชิญคุณลุงมา แต่วันนี้ลมแรง ช่วงนี้ลมแรง เราก็เลยไม่ได้มายิงข้างล่างนี้ก็ไปที่ข้างบนเขาค่ะ ที่บ้านเขาก็มีสถานที่กว้างมาก แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูกัน เนี่ยแหละเป็นทำเลที่เราใช้พักผ่อนในช่วง สามสี่ วันที่เรามาอยู่ที่นี่ อย่างมีความสุข และที่สำคัญเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมาก หลังจากทำเต็นท์เสร็จ คุณลุงก็บอกเราลองเดินไปที่เด็กซ์หรือระเบียงที่อยู่ริมน้ำที่เพื่อนเขาสร้างเอาไว้ ไปดูซิว่าเราสามารถจะลงไปตกปลาได้ไหม เพราะว่าสถานที่ที่ตรงนี้อยู่ติดกับคลองใหญ่มากหรือลำน้ำที่ใหญ่มาก และที่สำคัญมีปลาเทราให้ตกด้วย ปลาเทราก็เยอะมาก แต่จะบอกว่าพอเราเดินไปถึงคุณลุงก็บอกว่า อืม มันต้องลงไปลึกเราไม่ได้เตรียมพร้อมมารองเท้าก็ไม่ได้เตรียม เสื้อผ้าก็ไม่ได้เตรียม เราเตรียมมาอยู่ในรถค่ะ แต่เราไม่ได้เตรียมมาตอนนี้ เราก็เลยได้แต่เดินดู ดูลำน้ำสิ มีน้ำไหลอย่างเงี้ยตลอดเวลา เป็นน้ำที่ใสและสะอาดมาก แล้วก็มีผักที่ขึ้นเยอะมากที่ชื่อว่า watercress ซึ่งสามารถใช้กินเป็นผักสลัดได้ แต่ป้าอ้อยเคยลองแล้วแหละ ไม่ชอบกลิ่นและรสชาติมันมองเห็นต้นหญ้าริมน้ำไหมเนี่ย มันเรียบแบบเนี้ย เพราะว่าที่เขื่อนน่ะเขาปล่อยน้ำมาเป็นช่วงๆ เขาจะมีการแจ้งประกาศในเว็บไซต์ว่าเขาจะปล่อยน้ำตอนไหน หากปล่อยมาน้ำก็จะสูงขึ้นมาเกือบถึงระเบียงที่เพื่อนสร้างไว้ เพราะฉะนั้นพอน้ำไหลลงไปหมด บรรดาต้นหญ้าก็จะเรียบแบบนี้แหละค่ะ เรียบนอนกันแบบหลับสบายโล่งทีเดียวค่ะ น้ำที่นี่ใสแจ๋ว แล้วก็น้ำไม่ลึกด้วย เรามา เดินตกปลาไม่ได้ เราก็เดินกลับไปพักที่พัก บรรยากาศสถานที่ตรงนี้ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก นั่นคือสาเหตุที่เพื่อนคุณลุงถึงได้มาสร้างระเบียงไว้ เป็นระเบียงที่นี่เหมาะสำหรับได้มานั่งหรือมาเดินเล่น เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมมาก ถามคุณลุงว่าทำไมไม่มากางเต็นท์ตรงนี้ ตรงนี้พื้นดินค่อนข้างจะนิ่มและอันตรายหากเรามาจอดรถไว้ในตอนกลางคืนหากมีฝน เราเลยเลือกที่จะจอดตรงที่ที่เราเคยจอด ขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามา แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปมาชมว่าเราอยู่กันอย่างไรที่นี่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีทุกท่านค่ะ